อืมไม่น่าแล้วมันถึงได้ช้ามันอยู่ตรงนี้เอง
ไป
เนี่ยปลาเห้ายางอ่อมสักก่อน เห้ายางอ่อม อันนี้ชั้นสี่นะนี่เป็นชั้นสี่ ชั้นสี่เดินอ้อมเลย เดินอ้อมเดินอ้อมนี่เจดีย์ชั้นสี่ ชั้นสี่นั้นดูยอดนั่นดูยอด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 
เดี๋ยวเบิ่งบ่ต่ำนี่สูงเลยเนาะ
โอ้ยสูง สูงสูงมีเจดีย์ล้อมรอบ สวยมาก
เดี๋ยวเบิ่งบ่แม่นสิเห็นเขาตุตุลุง
อืม เห็นเขาทุกลูกเหรอ เฮ้ยเห็นแต่ในรูป แล้วมาเห็นตัวจริงเสียงจริงใครเนี่ย
ย่างรูปไป
อืมเขาโพสลงไปงามงาม้
โอ
เขาโพสลงไปเขามาเบิ่งกัน
โอ้วิวงามเนาะ
วิวงามคัก
กลางเขาเลย
เออวิวสวยมาก เออแถวร้อยเอ็ดนี่เขาก็มีภูเขาอยู่นะนี่นี่ แต่บ้านเราไม่มีเขาเฉยๆ บ้านเราไม่มีภูเขาเหมือนเขาไง เนี่ยมันช้า มันมาถ่ายอยู่แถวนี้เอง พระ ยอดยอดเจดีย์เห็นไหม นี่เดินรอบมาแล้วนี่ เดินรอบมาแล้ว สวยสวยสวย หมู่บ้านคนเห็นไหม สวย พาพี่ชายขาก็ไม่ดี วาสนาก็ได้พึ่งลูก ไป ลง
ก็ย้อนยางหอดตัว
อืม